ที่จังหวัดพิจิตรวันนี้นายประเวศ สิริสินผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพิจิตรได้กล่าวว่าจากสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเริ่มทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องทำให้ต้นข้าวนาปรังของเกษตรกรในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำยมโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอวชิรบารมีอำเภอสามง่ามอำเภอโพประทับช้างต้นข้าวนาปรังเริ่มขาดแคลนน้ำกว่า 100,000 ไร่ประกอบกับลุ่มน้ำยมได้เกิดน้ำแห้งขอดเร็วกว่าทุกปีในปีนี้แม่น้ำยมได้แห้งขอดลงอย่างรวดเร็วตลอดระยะทาง 127 กิโลเมตร โดยชลประทานจังหวัดพิจิตรได้ประสานไปยังสำนักชลประทานที่ 4 จังหวัดกำแพงเพชรให้ช่วยผันน้ำจากแม่น้ำปิงลงสู่ลำคลองท่อทองแดงวันละ 1 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อส่งน้ำดังกล่าวมาสู่น้ำยมบริเวณคลองบ้านนาจากนั้นได้พองลมฝายยางกั้นแม่น้ำยมสูง 2 เมตรบริเวณหมู่ที่ 2 บ้านจระเข้ผอมตำบลรังนกอำเภอสามง่ามเพื่อกักเก็บน้ำไว้ในบริเวณลำน้ำยมส่วนที่เกินระดับฝายยางน้ำก็จะล้นไหลไปสู่ตอนล่างของแม่น้ำยมจากนั้นโครงการสูบน้ำด้วยระบบไฟฟ้าก็จะสูบน้ำจากแม่น้ำยมส่งต่อไปยังแปลงนาข้าวหรือพื้นที่การเกษตรอื่นๆต่อไป อย่างไรก็ตามการส่งน้ำจากแม่น้ำปิงมายังแม่น้ำยมสามารถช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งได้ใน 3 อำเภอครอบคลุมพื้นที่กว่า 100,000 ไร่โดยจะได้รับน้ำในครั้งนี้ไปจนถึงปลายเดือนเมษายน 2556 นอกจากจะแก้ปัญหาภัยแล้งได้ระดับหนึ่งแล้วยังช่วยรักษาระบบนิเวศในแม่น้ำยมได้อีกด้วยคณกฤษ มัชฌิมา Phichit Live News รายงานครับ